ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในสถานะคนคุยอยู่ณตอนนี้เวลานี้นะคะ จะได้รับความชัดเจนมากกว่านี้หรือไม่นะคะ เขาจะให้สถานะความชัดเจนพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นไหนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงหน้าเขาคนนั้นนึกถึงชื่อเขาคนนั้นนะคะ สื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอค่ะ คุณจะได้รับสถานะ ชัดเจนมากกว่านี้ไปถึงขั้นไหนนะคะ ขอพลังงานไพ่3ใบนะคะ ติดตามเม้นและแชร์รีโพสต์คลิปนี้เป็นค่าครูกับช่องพี่หมอนะคะ พลังงานหนึ่งถ้วยโอ้แน่นอนค่ะ ความรู้สึกดี คนคนนี้เขารักคุณมากเลยนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก รักครั้งใหม่ชีวิตใหม่ การมองอนาคตไปถึงการร่วมลงหลักปักฐานนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันเนี่ยค่ะ มีเกณฑ์พลังงานของการที่แบบอยากแต่งงาน อยากสร้างครอบครัว อยากมีบุตรกับคุณได้ด้วยเช่นกันนะคะเนี่ยความสุขจนล้นละคุณเข้ามาในชีวิตของเขาทำให้เขามีความสุขมากๆค่ะ พลังงานมีความสัมพันธ์ที่แบบลึกซึ้งมากๆในความรักความสัมพันธ์ของคุณ The High Priestess ค่ะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะเนี่ยการจิตตื่นรู้ผู้อย่างรู้นะคะ นักบวชหญิงได้ด้วยเช่นกันนะคะ พลังงานของหนึ่งไม้เท้าแน่นอนค่ะ ความสัมพันธ์ต่อจากนี้ไปนะคะเนี่ยลูกคนเดียวลูกคนโตหรือแม้กระทั่งคนที่รักเพศเดียวกันนะคะ LGBTQ นะคะ พลังงานตรงนี้คุณจะได้รับความชัดเจนค่ะ รักเดียวใจเดียวนะคะ ขึ้นสถานะความสัมพันธ์ จากเพื่อนเป็นแฟน จากแฟนก็เนี่ยถ้าอะไรที่มีความสัมพันธ์ที่อยู่ในลับๆ รู้สึกว่าไม่ชัดเจนคลุมเครือจากนี้ไปคนคนนี้จะให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ พลังงานลูกคนเดียวลูกคนโตหรือลูกคนเล็กในบ้านได้ด้วยเช่นกันค่ะ พลังงานธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ว้าว แน่นอนค่ะ อัศวินถ้วยค่ะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกผู้ที่เกิดในปีมะเจียมะเมียขออภัยนะคะ เขาเนี่ยข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอกัน เขารักและคิดถึงคุณมากเลย การ flirt กันเดินหน้าจากความสัมพันธ์ไปต่อนะคะ อะไรที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจนคนคนนี้รักคุณหมดหัวใจแล้วค่ะ และเขาจะทำทุกอย่างให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เขาไม่อยากจะให้สูญเสียคุณไปแน่นอน ใครที่ได้เหมือน มีการเคลียร์ใจ มีการได้พูดคุยเจรจากันไปถึงความพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย การจะใช้ชีวิตร่วมกัน คนคนนี้เขาจะทำสิ่งนั้นให้กับคุณนะคะ ดูสิคะ อัศวินถือถ้วยมาเลยค่ะ อาจจะเป็นคุกเข่าขอเป็นแฟน คุกเข่าขอแต่งงาน หรือเป็นการเลื่อนสถานะไปต่อเห็นไหมคะ ก็จะไม่หยุดนิ่งเพียงแค่นี้อย่างแน่นอนค่ะ เขาต้องการที่จะไปต่อกับคุณนะคะ ลัคนาราศีกันรักต่างวัย ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 45 บวกไปถึง 55 บวก 65 บวก ได้ด้วยเช่นกันนะคะ รับราชการครูบาอาจารย์ได้ด้วย หรือเป็นรักทางไกลอย่างที่พี่หมอบอกนะคะ พลังงานเดอะฟูค่ะ โอ้โห แน่นอนค่ะ เป็นพลังงานของรักทางไกลต่างจังหวัดต่างประเทศได้ด้วยเช่นกัน ผู้ที่เกิดปีจอ โอ้โห การเริ่มต้นชีวิตใหม่ คนคนนี้เขามีความรู้สึกดีกับคุณมาก เขารู้สึกว่าเขาโชคดีมากตั้งแต่คุณเข้ามาในชีวิตของเขาทำให้เขามีเขาเรียกว่าสดใสเบิกบานร่าเริงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง การพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อเห็นไหมคะ พลังงานว้าว9เหรียญนะคะ เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณอย่างแน่นอน ใครที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วหรือโสดมานาน คุณจะได้สถานะที่